สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่อง Friday Liverpool Channel กันอีกครั้งนะครับคลิปนี้ผมจะมาอ่านนิยายเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับชื่อตอนก็คือฟ้าเกิดเมฆมงคลก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณอธิชาติที่โดเนทมาให้ผมห้าสิบบาทนะครับแล้วก็คุณมิตรดาเจ้าเดิมนะครับโดเนทให้ผมสิบบาทเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปให้นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีงบประมาณนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมก็พอนะครับแต่สำหรับท่านใดที่พอมีงบประมาณนะครับก็สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการโดเนทมาที่เลขที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย หก หก สี่ สอง หนึ่ง หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพราะว่าผมไม่มีงานประจำทำแล้วมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชื่อตอนฟ้าเกิดเมฆมงคลต้นปีที่หกในรัชกาลชิงลี่ไม่ว่าในแคว้นเป่ยฉีหรือว่ารัฐชิงในประเทศล้วนเกิดเรื่องแปลกพิสดารมากมายถึงแม้ว่าอากาศยังเหน็บหนาวในไร่นายังไม่มีธัญพืชงอกเงยย่อมไม่เกิดต้นข้าวร่วงคู่ในแม่น้ำก็ไม่มีปลาขาวในภูเขาก็ไม่ปรากฏกิเลนแต่เมื่อตอนเจาะภูเขาเขตอูโจกับขุดพบแผ่นทองเหลืองคู่หนึ่งขณะที่ซ่อมแซมเขื่อนเขตซาโจช่างแรงงานก็พบเห็นเต่ายักษ์ขนาดใหญ่บนกระดองมีลายเมฆคู่หนึ่งในนาน้ำก็ปรากฏนกสีครามห่านป่าแดงชาติบินร่อนที่ขอบฟ้าไม่ว่าแผ่นทองเหลืองหรือเต่าลายเมฆนกสีครามล้วนจัดอยู่ประเภทวัตถุมงคลขุนนางต่างถิ่นต่างพากันทำหนังสือกราบทูลแส่สองบุญญาธิการของฮ่องเต้แต่ฮ่องเต้ในมหานครหาใส่พระทัยไม่เนื่องเพราะกระแสมิ่งมงคลนี้เมื่อปีก่อนได้เกิดขึ้นในแคว้นเป่ยฉีก่อนอื่นเราลือว่าหลังหิมะแรกที่เขาซีซานบนเขามีคนตัดฟืนพบเห็นกวางขาวสุนัขป่าขาวและจิ้งจอกขาวล้วนเป็นนิมิตหมายมงคลทำหนังสือถึงฮ่องเต้เป่ยฉีปรมาจารย์คู่เหอเห็นว่านี่เป็นสุภนิมิตแน่ใจว่าเจ้าชีวิตปกครองแผ่นดินโดยธรรมสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของฟ้าจึงเปิดประตูสำนักรับศิษย์สตรีซึ่งพำนักอยู่ในศาลเจ้าแห่งหนึ่งศิษย์สตรีนางนั้นต่อมาได้เข้าวังนางคือซือหลี่ลี่เองต่อมากระแสส่วนนี้ระบาดมาทางใต้สถานที่ต่างๆของรัฐชิงเริ่มเกิดปรากฏการณ์ต่างๆขึ้นแต่ฮ่องเต้รัฐชิงไม่ทรงเชื่อเรื่องภูตผีเทพเจ้าจวบกระทั่งเมื่อวันก่อนขุนนางสำนักงานชินเทียนเจี้ยนกราบทูลว่าสำนักงานชินเทียนเจี้ยนพบเห็นทัศนียภาพแห่งดวงดาวและเมฆาแห่งการเฉลิมฉลองฮ่องเต้รัฐชิงคอยยอมรับความจริงข้อนี้ตามคำเล่าลือจนถึงการจดบันทึกไว้เมื่อสวงสวรรค์เกิดความพึงพอใจต่อผู้ปกครองในแผ่นดินจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ถ่ายทอดเจตนารมณ์แห่งฟ้าลงมาระดับชาวบ้านล้วนเชื่อโดยสนิทใจขณะที่สิ่งที่เป็นมิ่งมงคลก็หลากหลายมากมีเช่นฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลต้นข้าวแตกรวงคู่หรือพื้นดินมีบ่อน้ำหวานผุดขึ้นมา ความมิ่งมงคลแบ่งออกเป็นห้าลำดับชั้นนอกจากกิเลนซึ่งไม่มีวันหาพบแล้วลำดับชั้นที่เหลือแบ่งออกเป็นมหามงคลมงคลบนมงคลกลางและมงคลล่างสุนัขป่าขาวจิ้งจอกขาวจัดเป็นมงคลบนนกสีครามห่านป่าแดงชาติเป็นมงคลล่างส่วนที่ขุนนางชินเทียนเจี้ยนกราบทูลว่าพบเห็นทัศนียภาพแห่งดวงดาวและเมฆาแห่งการเฉลิมฉลองเป็นมิ่งมงคลแห่งฟ้าถือเป็นมหามงคลต่อให้ฮ่องเต้รัชชิ่งถือพระองค์ทั้งระแวงกว่านี้ก็เกิดความเคลิบเคลิ้มขึ้นมาปีนี้ต้องเป็นปีที่ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลแน่นอนเมื่อเป็นปีที่ดีย่อมไม่อาจทำศึกสงครามแคว้นเป่ยฉีกับรัชชิ่งเพิ่มการติดต่อสื่อสารกว่าเดิมโดยเฉพาะสองประเทศเชื่อมสัมพันธ์ผ่านการสมรสองค์ชายใหญ่รัชชิ่งกำลังจะเข้าวิวาห์กับองค์หญิงใหญ่แคว้นเป่ยฉีทางแคว้นเป่ยฉีจึงจัดคณะทูตมาโดยเฉพาะที่ชาวชิ่งรู้สึกมีหน้ามีตาคือราชครูคูเหอก็ติดตามคณะทูตเดินทางลงใต้เพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีมงคลสมรสครั้งนี้คูเหอมีศักดิ์ฐานะพิเศษไม่เพียงเป็นหนึ่งในสี่ปรมาจารย์แห่งยุคมิหนำซ้ำสำนักฟ้าเอกะยังมีอิทธิพลต่อศาลเจ้าแห่งแว่นแคว้นต่างๆรวมทั้งผู้บำเพ็ญทุกขกริยาที่ท่องไปทั่วแผ่นดินอานุภาพที่ไม่ประกาศนี้หนุนส่งให้อยู่เหนือล้ำกว่าผู้ฝึกปรือวิชาบูทั้งหมดเมื่อเป็นเช่นนี้ชาวชิ่งไม่เกิดความภาคภูมิใจแต่ก็ต้องทบทวนพิธีการต้อนรับใหม่เยี่ยหลิวหวินไม่ทราบท่องเที่ยวถึงที่ใดผู้ที่สามารถต้อนรับขับสู้ในระดับเดียวกันคงมีแต่ฮ่องเต้รัชชิ่งแต่ขุนนางตึกหงหลู่ซื่อของรัชชิ่งยังไม่มีผู้ใดกล้าออกปากต่อฮ่องเต้เจ้าชีวิตสุดท้ายเป็นฮองไทเฮาไม่อาจทนเห็นความแตกตื่นลนลานของขุนนางระดับล่างพระนางจึงทรงออกหน้าเองปฏิบัติตามแบบอย่างเมื่อครั้งก่อนที่ให้การต้อนรับปาดเมธีจวงหมอหารเชิญขู่เหอเข้าวังมาเป็นพระอาคันตุกะของพระนางมิคาดขู่เหอพอเดินทางถึงมหานครกลับปฏิเสธคำทูลเชิญนี้ด้วยความนุ่มนวลเข้าพักยังศาลเจ้าชิ่งนี่กลับสอดรับกับศักดิ์ฐานะของมันจะอย่างไรเป็นปรมาจารย์แห่งยุคถึงแม้อยู่คนละประเทศแต่ชาวชิ่งอยากให้ความเคารพอย่างเต็มที่ทั้งเกิดความสงสัยอยากรู้อยู่บ้างถึงแม้ว่าการเชื่อมสัมพันธ์ผ่านการสมรสมีความสำคัญยิ่งยวดแต่ยังไม่ถึงกับรบกวนท่านผู้เฒ่ามาเป็นสักขีพยานคณะทูตแคว้นเป่ยฉีพอเดินทางถึงมหานครหลายวันให้หลังคล้ายเปิดเผยจุดประสงค์ที่แท้จริงที่คูเหอเดินทางลงใต้มาที่แท้ฮ่องเต้เป่ยฉีส่งพระราชสารฉบับหนึ่งต้องการเจริญสัมพันธไมตรีกับรัชชิ่งขอยืดเวลาความสัมพันธ์ต่อจากปีก่อนเป็นหมื่นปีทั้งสองประเทศถือเป็นบ้านพี่เมืองน้องไม่แบ่งลำดับสูงต่ำรักษามิตรภาพสืบไปชั่วนิจนิรันดร์การเจรจาความสัมพันธ์ครั้งนี้ขู่เหอทำหน้าที่เป็นตัวแทนแคว้นเป่ยฉีฮ่องเต้รัชชิ่งทรงถือพระราชสารของทางเหนือพิจารณาเป็นเวลาหลายวันในที่สุดตอบรับด้วยความยินดีถือว่าทรงเห็นแก่หน้าขู่เหออยู่สามส่วนข่าวคราวพอแพร่ออกไป ทั่วทั้งแผ่นดินยินดีปรีดาชาวชิ่งแม้นิยมวิชาบูแต่ก็ชมชอบวันเวลาที่สันติสุขมากกว่าเพียงแต่ทางทหารแสดงความไม่พอใจออกมาเห็นว่าตอนนี้ราชสำนักเข้มแข็งถือเป็นโอกาสอันดีที่จะรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นอย่าต้องปล่อยให้กระดาษไม่กี่แผ่นผูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้กลับเป็นฉินเหล่าเชียงจิ๋นมองเรื่องทั้งโลกอย่างถ่องแท้หาได้ใส่ใจไม่เพียงกล่าวกับคนสนิทว่าตอนนี้เป่ยฉีฟื้นตัวอย่างรวดเร็วภายในเวลาหลายปีไม่สะดวกกับการใช้กำลังทหารจัดการข้อตกลงนี้เพียงเป็นกระดาษไม่กี่แผ่นเมื่อถึงเวลาก็ฉีกทิ้งไปครั้งกระโน้นฝ่าบาทก็กระทำเช่นนี้คู่เหอเดินทางลงใต้ยังมีจุดประสงค์อีกประการหนึ่งกลับเป็นเรื่องที่ผู้คนในมหานครคิดไม่ถึงมาก่อนคู่เหอต้องการรับตัวคุณหนูฟ้านของพระกำกับดูแลทักษิณเป็นศิษย์คู่เหอมีเหตุผลอย่างเต็มเปี่ยมบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเกิดเมฆมงคลแสดงออกถึงจิตมุทิตาสำนักฟ้าเอกะยึดหลักฟ้ามนุษย์รวมเป็นหนึ่งควรปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของฟ้าทำการฟูมฟักต้นกล้าพิสดารเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษย์เมื่อปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของฟ้าย่อมไม่จำกัดด้วยอาณาเขตของประเทศแคว้นเป่ยฉีเกิดเมฆมงคลตนเองรับศิษย์คนหนึ่งต่อมารัชชิ่งเกิดเมฆมงคลตนเองย่อมต้องรับศิษย์อีกคนหนึ่งจึงเดินทางมายังมหานครเรื่องที่เมื่อปีก่อนสำนักฟ้าเอกะเปิดสำนักรับศิษย์ใหม่ความจริงแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดินชาวชิ่งไม่ได้คาดคิดว่าเรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตนเองไหนเลยจะคาดศิษย์สตรีคนสุดท้ายของสำนักฟ้าเอกะกลับอยู่ที่มหานครแต่ว่าเหตุผลใดจึงเลือกคุณหนูฟ้านเรื่องนี้กลายเป็นข้อสงสัยในใจทั้งหมดไม่มีผู้ใดนึกโยงถึงฟ้านเสียนซึ่งอยู่ไกลถึงแดนเจียงหนันจะอย่างไรต่อให้ฟ้านเสียนเหิมเกริมกว่านี้ก็ไม่มีขีดความสามารถใช้สอยคู่เหอให้กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองคู่เหอไม่ได้อธิบายหลักเกณฑ์ของการรับศิษย์แต่ว่าขันทีที่ถูกส่งมารับใช้ราชครูคู่เหอบอกเล่าว่าระหว่างที่คู่เหอออกท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเคยหยุดอยู่อยู่หน้าตึกไทอี้ครึ่งค่อนวันต่อมาค่อยบอกว่าภายในตึกมีสตรีที่จิตใจดีงามทั้งเฉลียวฉลาดหลักแหลมควรแก่การส่งเสริมวันนั้นฟ้านเยอะๆประจวบกับอยู่ในตึกไทอีอาศัยความรู้ด้านการพยาบาลกับการแพทย์ที่ร่ำเรียนมาดูแลคนป่วยหนักในตึกจนริมฝีปากแห้งแตกระแหงหลั่งเหงื่อกลางฤดูหนาวออกมาในโลกนี้มีคำว่าบุญบูไม่มีพรมแดนลูกศิษย์ของจวงหมอหานแห่งเป่ยฉียังรับราชการในรัฐชิ่งราชครูแห่งเป่ยฉีคิดรับชาวชิ่งเป็นศิษย์ชาวชิ่งเพิ่งรู้สึกมีหน้ามีตาไม่มีความคิดเป็นอื่นดังนั้นชาวบ้านร้านถิ่นไม่มีปฏิกิริยาใดกลับภาวนาให้กลายเป็นจริงแต่ว่าขู่เหอรับศิษย์ถือเป็นเรื่องใหญ่โตมิหนำซ้ำศิษย์ที่คิดรับไว้เป็นคุณหนูของคุณนางใหญ่ยอมต้องขอความเห็นชอบจากญาติผู้ใหญ่ในบ้านแต่เรื่องนี้พระกำกับดูแลทักษิณไม่กล้าตัดสินใจได้แต่เข้าวังมาทูลถามฮ่องเต้ ในวังหลังอันมิดชิดฮ่องเต้รัชชิ่งประทับนั่งบนบัลลังก์มังกรทรงนิ่งเงียบงันเป็นเวลานานคอยตรัสว่าอันจือไฉนไม่ชมชอบหงเฉิงพระกำกับดูแลทักษิณสถานขึ้นคราหนึ่งไม่ทราบกราบทูลอย่างไรในพระเนตรฮ่องเต้ปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่งขึ้นขณะเดียวกันก็ลอบตระหนกพระทัยต่อความยาวของมือไม้ของฟ้านเสียนจากนั้นดำริว่าราชครูขู่เหอตามใจศิษย์สตรีนามไหถังเกินไปจึงไม่น่าหวั่นวิตกอีกประการพระองค์ในประเทศฟ้านเสียนไปยังแดนเจียงหนันความจริงทรงเสียพระทัยอยู่บ้างจึงโบกพระหัตถ์อนุญาตองค์ชายใหญ่สยุมพรไม่นานขู่เหอก็ละทิ้งคณะทูตเป่ยฉีปล่อยให้อยู่ต่อนำฟ้านเยอะๆเดินทางออกจากมหานครเมื่อเป็นเช่นนี้การแต่งงานระหว่างธิดาตระกูลฟ้านกับซื่อจื่อของจิ้งอ๋องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดสุดท้ายคงเลิกล้มไปโดยปริยายหลี่หงเฉิงความจริงถูกจำกัดบริเวณอยู่ในวังพอทราบข่าวถึงกับแทบกระอักโลหิตออกมาจิ้งอ๋องพอทราบเรื่องก็เข้าวังไปอาละวาดสุดท้ายฮองไทเฮาทรงเสนอหน้าจิ้งอ๋องคอยล่าถอยกลับไปแต่จิ้งอ๋องไม่อาจก้ำกลืนโทสะครั้งนี้จึงนำนักบูประจำวังจำนวนหนึ่งบุกเข้าตึกตระกูลฟ้านซึ่งมีการคบหากันอย่างสนิทสนมไม่ว่าตึกหน้าหรือตึกหลังกลับทุบทำลายตลอดทางสร้างความเสียหายแก่ตึกตระกูลฟ้านอย่างใหญ่หลวงทุบโบราณวัตถุที่พระกำกับดูแลทักษิณเก็บสะสมไว้จนแตกสลายหมดสิ้นสุดท้ายจิ้งอ๋องชกตาพระกำกับดูแลทักษิณจนเกิดเป็นวงสีดำวงหนึ่งคอยยกกำลังกลับวังเจ้าถือว่าระบายแค้นความในอกได้บ้างแดนเจียงหนันริมทะเลสาบซีหูต้นฤดูใบไม้ผลิสายฝนราวกับเส้นด้ายฟานเสียนกับพวกพักอยู่ที่เมืองหังโจวเกือบหนึ่งเดือนแล้วถึงแม้อ้างว่ามาพักร้อนแต่ขณะที่สำนักชุนเทียนใกล้ไกลมันรั้งอยู่ด้วยเจตนาอีกชั้นหนึ่งระหว่างนี้สาขาสำนักตรวจสอบประจำแดนเจียงหนันทำงานอย่างเต็มที่ต่างกับการก่อนที่ต้องผ่านมหานครหากแต่ส่งตรงมายังบ้านพักตากอากาศริมทะเลสาบซีหูบ้านพักตากอากาศหลังนี้คล้ายกับศูนย์กลางอำนาจแห่งที่สองของสำนักตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตึกที่สี่จะเป็นคนรวบรวมสภาพของขุนนางเส้นทางเจียงหนันรายละเอียดของตระกูลหมิงกับพ่อค้าเกลือทั้งหลายตลอดจนความเคลื่อนไหวล่าสุดของท้องพระคลังจากนั้นส่งต่อฟ้านเสียนเนื่องจากไม่มีช่วงระยะของพื้นที่สำนักตรวจสอบจึงเพิ่มการควบคุมพื้นที่แดนเจียงหนันกว่าเดิมแต่เนื่องจากตระกูลหมิงตื่นตัวรวดเร็วตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงปีก่อนก็เตรียมการรับมือบวกกับตระกูลหมิงเป็นตระกูลใหญ่ใช้สอยแต่สมาชิกของตระกูลดังนั้นทางสำนักไม่สามารถวางหูวางตาได้ข่าวสารที่ได้รับไม่เป็นประโยชน์เท่าใด ในทางกลับกันข่ายน้ำแดนเจียงหนันที่รับไว้ที่เมืองซาโจเกิดผลอย่างที่ฟ่านเสียนคาดไม่ถึงเสียชีเฟยผู้นี้คิดอ่านมองการไกลคิดช่วงชิงตระกูลหมิงกลับคืนมาตระเตรียมการเป็นเวลาหลายปีจึงล่วงรู้ช่องทางส่งสินค้าตลอดจนข่าวสารที่เกี่ยวข้องของตระกูลหมิงโดยละเอียดกว่าสำนักตรวจสอบอีกตระกูลหมิงสงบนิ่งอย่างประหลาดเพียงแต่ฟังว่าทางระดับสูงจัดการประชุมที่เมืองซูโจวครั้งหนึ่งแสดงว่ามุ่งเป้ามาที่การมาของฟ่านเสียนแต่ว่าการประชุมครั้งนี้ดำเนินเป็นการลับสำนักตรวจสอบไม่ทราบระแคะระคายอันใดแต่ได้สักฐานะของฟ่านเสียนบวกกับมันยังมีตำแหน่งเป็นผู้อบรมสั่งสอนองค์ชายสามดังนั้นไม่ว่าตระกูลหมิงหรือขุนนางเส้นทางเจียงหนันล้วนไม่กล้าแตะต้องมันส่วนหวินจือหลางกับพวกที่มาจากนครตงอีความจริงเดินทางมาหนุนหลังตระกูลหมิงคิดไม่ถึงฟ่านเสียนชิงลงมือขับไล่ฝูงสุนัขไปหากว่าเป็นผู้พิเศษคนหนึ่งอาจสามารถซ่อนตัวอยู่ในตลาดร้านถิ่นเป็นเวลานานแต่หากเป็นผู้พิเศษขบวนหนึ่งไม่ว่าเป็นอย่างไรก็ไม่สามารถปกปิดร่องรอยตนเองได้บ้านพักตากอากาศของตระกูลเผิงที่ปกติไม่มีผู้อยู่อาศัยพลันปรากฏผู้คนจำนวนหนึ่งเข้าพักไม่ว่าการจัดซื้อข้าวปลาอาหารหรือสิ่งของเครื่องใช้ชั้นสูงพอปรากฏแก่สายตาชาวเมืองหางโจวต่างก็คาดเดาเรื่องราวได้หลายส่วนดังนั้นสิบกว่าวันให้หลังข่าวที่ฟ่านถีซืออยู่ที่เมืองหางโจวก็แพร่ไปทั่วทั้งเส้นทางเจียงหนันแต่ว่ามันซ่อนตัวอยู่ในบ้านตากอากาศไม่รับแขกคุณนางจื้อฟู่แห่งเมืองหางโจวเดินทางมาครั้งหนึ่งแต่ถูกคนเฝ้าประตูปฏิเสธอย่างมีมารยาททุกผู้คนต่างทราบว่าฟ่านถีซืออยู่ระหว่างพักร้อนไม่ต้องการให้ผู้คนรบกวนแต่ทั้งหมดเฝ้าครุ่นคิดฟ่านเสียนสงบนิ่งเป็นเวลานานถึงเพียงนี้ที่แท้เตรียมการอันใดมันพอสงบนิ่งขุนนางท้องถิ่นและชาวยุทธจักรก็ถูกบังคับให้สงบนิ่งผู้คนที่ส่งของขวัญขึ้นเรือใหญ่หาได้ลดลงไม่คนของตระกูลหมิงก็ย้ายออกจากตัวตึกริมทะเลสาบซีหูกลัวรบกวนความสงบของใต้เท้าถีซือบ้านตากอากาศริมทะเลสาบซีหูเงียบสงบแต่ดึงดูดสายตาผู้คนนับไม่ถ้วนเฝ้าจับจ้องมองดูบนผิวทะเลสาบมีเรือเล็กลำหนึ่งลอยล่องมาปรากฏชายหนุ่มนักศึกษาสองคนแยกย้ายนั่งอยู่ที่หัวเรือกับท้ายเรือตรงกลางจัดตั้งโต๊ะเตี้ยวางผลไม้และสุราแดนเจียงหนันไว้คนทั้งสองคือฟ่านเสียนกับไหถังที่ผ่านการปลอมแปลงโฉมทั้งสองไม่ได้พอกทาแป้งฝุ่นใดเพียงแต่ฟ่านเสียนใช้วิธีเล็มขนคิ้วทั้งใช้กาวน้ำดึงหางคิ้วขึ้นมาขนคิ้วพอแปรเปลี่ยนไปรูปโฉมของทั้งสองก็เปลี่ยนแปลงหากไม่ใช่คนรู้จักคุ้นเคยต้องจดจำพวกมันไม่ออกยามนี้เรือน้อยแล่นมาถึงมุมหนึ่งของทะเลสาบซีหูที่เงียบสงบวันนี้หลังฝนตกผ่านบนทะเลสาบอากาศสดชื่นยิ่งระหว่างนี้ฟ่านเสียนกับไหถังมักลอยเรือท่องทะเลสาบหนึ่งนั้นชมชอบทิวทัศน์ทะเลสาบขุนเขา ยังมีฟ้านเสียนแรกฝึกเคล็ดวิชาแนวทางฟ้าเอกะจึงทำตามคำแนะนำของไหถังไกลชิดกับธรรมชาติให้มากอาศัยพลังธาตุของฟ้าดินรักษาเส้นลมปราณภายในกายที่เสียหายกล่าวไปประหลาดแท้หลังจากที่ฟ้านเสียนฝึกเคล็ดวิชาแนวทางฟ้าเอกะก็ไม่สะสมพลังที่ด่านเสวียซานเปลี่ยนเป็นรวมรังที่จุดตันเถียนพลังทีละหยดทีละหยาดค่อยๆหล่อเลี้ยงผนังเส้นลมปราณที่แห้งแตกเสียหายคนอยู่บนทะเลสาบซีหูเบื้องล่างเป็นน้ำทะเลสาบที่เย็นฉ่ำสะท้อนภาพฟ้าครามเมฆขาวด้านข้างเป็นขุนเขาที่เริ่มเขียวชอุ่มสดใสมีส่วนช่วยต่อการฝึกเคล็ดวิชาไม่น้อยฟ้านเสียนเชื่อว่าแม่นางไหถังกล่าวมีเหตุผลแต่ก็ทราบว่าประเด็นสำคัญอยู่ที่การโคจรพลังหมุนรอบของตนเองเพิ่มมากกว่าผู้ฝึกปรือฝีมือทั่วไปอีกรอบหนึ่งพลังที่หมุนเวียนอยู่ภายในและภายนอกนี้ปกติใช้สำหรับปีนป่ายหน้าผาอย่ามีค่อยทราบว่าจิตสมาธิของตนเองเชื่อมสัมพันธ์กับฟ้าดินบังเกิดเป็นประโยชน์อย่างมากฟ้านเสียนหลับตาลงครึ่งหนึ่งนั่งครึ่งหนึ่งนอนอยู่ที่หัวเรือมือขวาแตะสัมผัสกับกาบเรือปลายนิ้วกระทบถูกผิวน้ำทะเลสาบพลังอันอ่อนจางจนแทบจะสังเกตไม่ออกสายหนึ่งแผ่พุ่งออกจากปลายนิ้วพอกระทบถูกผิวทะเลสาบก็รั้งกลับมาไหลเข้าสู่ร่างกายดังนั้นผิวทะเลสาบที่ปลายนิ้วกระทบถูกบังเกิดเป็นระลอกเล็กน้อยให้ถังวาดพายคู่เบาๆตาสุกใสดุจน้ำทะเลสาบจ้องจับที่ปลายนิ้วของฟ้านเสียนหลอบทอดถอนใจคำหนึ่งครุ่นคิดว่าไหวพริบและประสบการณ์ของชายหนุ่มที่เบื้องหน้านี้ยากที่จะพบพานยกตัวอย่างสภาพเบื้องหน้าทำการปล่อยพลังออกจากร่างแล้วรั้งกลับมาสัมผัสกับกลิ่นอายธรรมชาตินับเป็นความสำเร็จชั้นที่สามของเคล็ดวิชาฟ้าเอกะตัวเองแม้มีพรสวรรค์เป็นเลิศแต่ก็ต้องฝึกปรือเป็นเวลาห้าปีค่อยบรรลุถึงขอบเขตขั้นนี้ขณะที่ฟ้านเสียนใช้เวลาสิบกว่าวันเท่านั้นถึงแม้ว่าระดับชั้นของฟ้านเสียนในตอนนี้สูงส่งกว่านางเมื่อตอนแรกเข้าสำนักทั้งมีไหวพริบปฏิภาณเหนือกว่าแต่ความรุดหน้าที่รวดเร็วถึงเพียงนี้ให้ความรู้สึกที่เหลือเชื่อและสร้างความตื่นตัวแก่ไหถังตอนนี้ฟ้านเสียนฝึกยอดวิชาทั้งเหนือใต้ทั้งกุมอำนาจอยู่ในมือบวกกับมีชื่อเสียงอันดีงามบุคคลเช่นนี้หากว่าภายภาคหน้าเข้าสู่เส้นทางอธรรมยังมีผู้ใดกำราบมันได้ซึ่งความจริงไหวพริบในการเรียนรู้วิชายุทธของฟ้านเสียนยังสู้ไหถังไม่ได้การฝึกเคล็ดวิชาฟ้าเอกะที่ราบรื่นถึงเพียงนี้ทางหนึ่งเป็นไหถังคอยชี้นำอยู่ด้านข้างอีกทางหนึ่งเกิดจากฟ้านเสียนปรับพื้นฐานพลังลมปราณตั้งแต่เล็กประการสามคือพลังลมปราณของฟ้านเสียนปล่อยออกแล้วรั้งกลับมาพอดีสอดคล้องกับวิธีการฝึกเคล็ดวิชาฟ้าเอกะฟ้านเสียนข้ารู้สึกได้ว่าไหถังคิดอะไร จึงตื่นจากภวังค์หลับลึกลืมตาขึ้นอย่างช้าๆมองดูไหถังเป็นเชิงยิ้มไม่เชิงยิ้มกล่าวว่าไม่ต้องเป็นห่วงหากว่าข้าพเจ้าคิดฉีกสัญญาคงไม่ให้ชาวเป่ยฉีที่ท่านนำมายังแดนเจียงหนันนั้นได้สัมผัสกับสิ่งของมากมายถึงเพียงนี้ในข้อตกลงระหว่างมันกับไหถังหรือกล่าวให้ถูกต้องก็คือในข้อตกลงระหว่างฟ่านเสียนกับฮ่องเต้เป่ยฉีหลังจากที่จางกงจู่ถูกโค่นลงสินค้าของเถื่อนที่ท้องพระคลังส่งไปทางเหนือยังคงไม่ลดลงมิหนำซ้ำระดับชั้นและคุณภาพจะยกสูงขึ้นรวมทั้งสินค้าบางรายการที่ห้ามออกนอกประเทศฟานเสียนจะตอบสนองความต้องการของชาวเป่ยฉีที่ประจวบเหมาะคือชาวเป่ยฉีที่ไหถังนำมายังแดนเจียงหนันเป็นขุนนางในราชสำนักเป่ยฉีรั้งตำแหน่งจู่ซื่อกรมทะเบียนราษฎร์และควบตำแหน่งซืออี้กรมแรงงานตอนแรกยังถูกจับแช่อยู่ในกรมกลาโหมเส้นทางรับราชการลุ่มๆดอนๆแต่กลับรอบรู้หลายด้านสามารถคิดบัญชีล่วงรู้โครงสร้างของอาวุธทั้งเชี่ยวชาญการตรวจสอบสินค้าไหถังนำมันมาเพื่อเจรจาค้าขายกับท้องพระคลังรัฐชิ่งจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดฟ่านเสียนกล่าวกับไหถังว่าข้าพเจ้าผู้นี้รักษาคำมั่นสัญญาเรื่องที่รับปากพวกท่านที่เมืองสร้างจริงข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามไหถังกล่าวว่าพวกเราก็เช่นกันนางคลายมือจากด้ามพายปล่อยให้เรือน้อยทอดขวางบนผิวทะเลสาบปากกล่าวว่าท่านสมควรได้รับข่าวว่าเหล่าซือนำคุณหนูฟ่านออกจากมหานครแล้วนางไม่รอให้ฟ่านเสียนเอ่ยปากก็กล่าวสืบต่อฟานซือเจ๋อก็เริ่มรับมอบทรัพย์สินของตระกูลชุยที่ทิ้งอยู่ในอาณาจักรเราท่านสมควรทราบหากไม่ใช่ฝ่าบาทผงกศีรษะสิ่งเหล่านี้สมควรถูกยึดเข้าคลังมิใช่สมบัติส่วนตัวของท่านฟานเสียนสันทิตะกล่าวว่าตระกูลชุยความจริงเป็นชาวชิ่งต่อให้มันกระทำความผิดถูกจับกุมก็สมควรให้ชาวชิ่งเรารับช่วงดูแลไหถังไม่สนใจคำโต้แย้งของมันยังคงกล่าวว่ามิหนำซ้ำข้าพเจ้ายังนำเคล็ดวิชามามอบให้แก่ท่านตามที่ตกลงกันข้าพเจ้าคาดว่าเราทั้งสองฝ่ายไม่มีอันใดให้จับผิดได้ฟ่านเสียนผงกศีรษะรับนี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่เอื้อประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายเพียงไม่ทราบมันไฉนไว้วางใจชาวเป่ยฉีถึงเพียงนี้ไหถังก็คล้ายไม่เข้าใจข้อนี้จึงขมวดคิ้วกล่าวว่าอันจือท่านส่งเหมยเหมยกับตี้ตี้ไปยังเมืองสร้างจริงอย่าได้บอกว่าไม่มีเจตนานี่เป็นเพราะเหตุใดฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อยทราบว่าอีกฝ่ายพบเห็นปัญหาแต่ก็ไม่อธิบายอันใดหรือจะให้ตนเองบอกคนต่างประเทศผู้หนึ่งว่าตนเองหวั่นวิตกว่าฮ่องเต้รัชชิ่งทำการล้างไพ่ขนาดใหญ่จึงต้องวางหมากอยู่ในประเทศอื่นฟานเสียนโบกมือกล่าวว่าไม่มีใดขอเพียงพวกเราดำเนินข้อตกลงต่อไปข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่ว่าท่านหรือว่าฮ่องเต้หนุ่มนั้นจะคุ้มครองคนในครอบครัวของข้าพเจ้าไหถังเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าหากว่าแผนการถูกเปิดโปงท่านจะเผชิญหน้ากับผู้คนเบื้องสูงเบื้องต่ำของรัฐชิ่งอย่างไร ฟานเสียนยิ้มพลางกล่าวว่ายอมไม่อาจเผชิญหน้าข้าพเจ้าแม้ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นโจรขายชาติแต่ผู้คนคงยึดถือข้าพเจ้าเป็นคนโฉดที่สุดของรัฐชิงไห่ถังกลับอับจนปัญญาต่ออันธพาลผู้นี้ฟานเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าอีกประการสำหรับกับโลกนี้ข้าพเจ้ายินดีเป็นผู้ถือลัทธิสากลผู้หนึ่งเมฆมงคลตามที่ต่างๆในรัฐชิงเป็นลูกไม้ของท่านกระมังไห่ถังก้มศีรษะถามคำถามมันฟานเสียนไม่ได้ปฏิเสธเหตุการณ์ที่เขตอูโจกับซาโจย่อมเป็นฝีมือของสำนักตรวจสอบส่วนนางชินเชียนเจี้ยนกราบทูลว่าพบเห็นทัศนียภาพแห่งดวงดาวและเมฆาแห่งการเฉลิมฉลองอย่าลืมว่าขุนนางชินเชียนเจี้ยนคนก่อนเป็นคนขององค์ชายรองถูกสำนักตรวจสอบเชิญไปดื่มน้ำชาจนบัดนี้ยังไม่ปล่อยตัวออกมาขุนนางชินเทียนเจี้ยนคนปัจจุบันมีความสัมพันธ์อันดีกับฟ้านเสียนฟานเสียนครุ่นคิดฮ่องเต้เป่ยฉีอยู่ทางเหนือพบเห็นกวางขาวสุนัขป่าขาวและจิ้งจอกขาวแดนใต้เราขาดสัตว์ป่าจึงจัดสร้างดวงดาวและเมฆมงคลแทนในสารลับที่ฮ่องเต้เป่ยฉีส่งมาแสดงว่าพอพระทัยต่อการจัดการของตนเองยิ่งไห่ถังนึกหาถ้อยคำและกล่าวฮ่องเต้รัชชิงระหว่างนี้น้อยครั้งจะเผยโฉมแต่ชนชาวโลกทราบว่าพระองค์ปรีชาสามารถครั้งนี้เหล่าซือรับเหมยเหมยท่านเป็นศิษย์คนสุดท้ายไม่แน่ว่าจะคาดเดาอันใดออกฟานเสียนเพิ่งอกศีรษะแล้วกล่าวว่าเรื่องเหล่านี้ไม่อาจปิดบังฝ่าบาทข้าพเจ้าเป็นขุนนางก็ไม่คิดปิดบังได้ทำหนังสือลับกราบทูลฝ่าบาทตั้งแต่แรกแล้วไห่ถังบังเกิดความตื่นตระหนกอยู่บ้างกล่าวว่าท่านกลับเปิดเผยนักอย่างนั้นมีเรื่องใดที่ไม่บอกกล่าวฟานเสียนกล่าวอย่างจริงจังว่ายกตัวอย่างเรื่องขนย้ายเงินของท้องพระคลังเข้าบ้านตัวเองย่อมไม่สะดวกกับการกราบทูลบนเรือน้อยเงียบสงบผิวทะเลสาบก็สงบนิ่งฟานเสียนมองดูไห่ถังซึ่งมีสีหน้ากัดกลุ่มอยู่บ้างพบว่าครึ่งปีให้หลังของวันนี้จิตใจของหญิงสาวนางนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอาจบางทีพึ่งยุ่งเกี่ยวกับข้อราชการดังนั้นส่งผลกระทบถึงสภาพจิตใจของนางซึ่งความจริงฟานเสียนยามอยู่เบื้องหน้าไห่ถังเกิดความไม่สบายใจอยู่บ้างนับตั้งแต่อยู่ร่วมกันมามันยึดถือหลักการว่าด้วยหัวใจปฏิบัติต่อนางด้วยความจริงใจถึงกับกล่าววาจาไร้เดียงสาบางประการหนึ่งนั้นให้ความสำคัญกับสหายเช่นไห่ถังอีกทางหนึ่งคิดส่งผลสะท้อนต่อหญิงสาวนางนี้จนได้รับความช่วยเหลือจากนางเนื่องจากจุดเริ่มต้นอยู่ที่ผลประโยชน์จึงสร้างความละอายใจแก่มันที่ริมทะเลสาบพลันบังเกิดเสียงกีบม้าดังเร่งร้อนฟานเสียนเหลียวหน้ามองเห็นม้าพ่วงพีตัวหนึ่งควบขับไปตามทางศิลาริมทะเลสาบมุ่งหน้าไปยังบ้านตากอากาศตระกูลเผิงซึ่งไม่มีขุนนางใดกล้ามารบกวนอีกขุนนางที่คุ้นหน้าอยู่บ้างคนหนึ่งพลิกตัวลงจากหลังม้า ทุบประตูอย่างโกรธแค้น และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ซึ่งก็เป็นวันพรุ่งนี้เช้านะครับกราบขอบพระคุณผู้ที่ donate ให้ผมอีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ donate ให้นะครับ ก็กดติดตาม กดถูกใจแล้วกดแชร์คลิปให้ผมนะครับ เพื่อทำให้ช่อง Friday Liverpool Channel ช่องนี้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ